โอ้ เย้ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Riders Republic และแน่นอนนะเราจะมาทำตามความฝันให้เป็นจริงอ่ะ นั่นก็คือ นั่นก็คือ <laughs> ถอยหลังเข้าวงไปเลยลูก นี่ การเล่น อ่าเขาเรียกว่าอะไร สนามจักรยานให้มันครบสามสิบสนามใช่ไหม ดาวฮิลนะคะรอบนี้เราได้สนาม เสือภูเขา และเราจะเป็นเสือภูเขากัน คันนี้ล้ออย่างสปอร์ตอะ โอเค ปะกลด ว้าว เล่นยังไง ฮะแข่งกันแค่หกคนเองเหรอทำไมกดดันฉันจังอะ อุ้ยเวรกรรมเลย เล่นยาก โอ้ my god ได้โปรดพาฉันกลับไป ใครก็ได้พาฉันกลับไปทีฉันหลงทาง ช่วยด้วยเล่นนั่นที่หกที่หกอยู่นั่นน่ะฉันจะตามที่หกไป ที่หกรอฉันด้วยที่หก <laughs> ที่หกบอกว่าฉันหาทางขึ้นไม่เจอ โอ้มันขี่ยากเลยเนี่ย อันนี้เป็นรอบ survey นะคะทุกคน เฮ้ย อะไรนั่นใครอะ หูเล่นยากจังอ่ะ ฉันไม่เคยเจอสนามแบบนี้ยังไม่กล้าสปินอะไรเลยอ่ะ โอ้โห แล้วก็ไปหมุนนะทำท่าหมุน อันนี้คือเขาแค่เล่นลำดับที่ใช่ไหมดังนั้นที่ไม่สำคัญแค่ไปให้ถึงเส้นชัยก็เพียงพอ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวติดกระสอบทรายอือ ไปไงวะอ๋ออ้อมตกใจคิดว่าให้กระโดดมันไกลเกิน หรือมันอาจจะสามารถกระโดดได้ก็ได้ ว้ายถอยหลัง
You're listening to Hugo on the Bandit Planet. Now,
โอ้โห
have you ever used a surfboard in the snow?
แล้วมุมกล้องก็ ช่างเป็นใจให้ฉัน
Well, I don't want to make a big cheese out of it, but this thing is insane. If you haven't done already, make sure you find one and give it a test ride.
ตอนนี้ฉันเงียบเพราะตั้งใจเล่นอยู่นะฮะ อุ้ยขาเกือบพันกันนะ ใช้จอยพวงมาลัยขี่ได้ไหมอ้าวเลาะอย่างนี้ไปก็ได้เว้ย โอ้แล้วดูมุมกล้อง มุมกล้องก็ ไม่ทำงานเลย อ้าว ฉันรีบเกิน เขาไปถึงบ้านไหนแล้วเนี่ยฉันยังอยู่ที่นี่อยู่เลย โอ้เธอนะ หลังลงเลยลูก อืม อุ้ย น่ากลัวเด้เนี่ยด่านเนี้ยเล่นแล้ว เล่นแล้วเสียววูบเลย
Hi,
อ่ะ
you're hanging out with Wendy Smiley on Midge Radio.
โอ้ my god
Remember, all you trail hunters, live your life by the ride, not by the clock.
โอ้พระเจ้าฉันจะเล่นให้ได้ที่หนึ่งได้ยังไง สองนาทีแปดวิ โอ้พระเจ้า ทำใจแป๊บหนึ่ง เอาไปสู้เขาลูก อีกแค่ไม่กี่อีเวนต์ฉันก็จะเล่นจักรยานเจ้าแล้ว
I've got an itch I can't scratch,
อุ้ย
What the hell's wrong with me?
อุ้ ย
I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy.
อยากมาเล่น bmx
Thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative.
แล้วดูมุมกล้องมัน ฉันว่าแบบเนี้ย first person เถอะ เออ first person เล่นง่ายกว่า อี เออ ไม่อะที่หกแซงฉันไปแล้ว เหยียบอีที่หกด้วยค่ะ โหดไปไหน ซูเปอร์แมน เอา เอาฉันไปที่ไหนก็ได้ เอา คิดว่าน่าจะสักสิบรอบ <laughs> เล่นด่านเนี้ย โอ้ย ฉันคิดว่า อี พี นี้ฉันจะได้สักสองสามอีเวนต์ให้มันจบจักรยานสรุปเอา เอา เอาด่านนี้ให้ได้ก่อนนะคะ
If you snooze, you lose.
ฉันเจอด่านหัวร้อนประจำปีแล้วค่ะ ฉันเจอด่านหัวร้อนประจำซีรีส์แล้วค่ะ นี่ไม่ต้องมาเล่นรอกดดันฉันนิสัยเสีย <laughs> เออปริ้นลงไปแล้วค่ะ เออ โอเค จบค่ะ จบเลย จบเลย รีเซ็ตได้เลยค่ะ เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นน่ะฉันเห็นแต่ลูกตาตัวเองมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ เอาละจ้านี่ฉันเล่นอะไรอยู่เนี่ย ให้ตายเหอะแล้วเมื่อไหร่มันจะรีให้ฉันน่ะหล่นแล้วหล่นหล่นหล่น มันไม่ได้อ่ะตรงนี้มันต้อง reset อ่ะ มาค้างอะไรเนี่ย เล่นยากอ่ะ จำไม่ได้นะว่าอีเวนต์ก่อนหน้านี้เป็นยังไงอ่ะ แต่รู้สึกว่ามันคนละขั้วกับอีเวนต์นี้เลย คุณจะเอา reward มาปลอบใจฉันฉันไม่หายโกรธเว้ย
Yeah. I just wanna stay bad, stay mad, chip on my shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take that, stay back, I'll be swinging hard till the hits come in all caps. I ain't gonna lay back, pray that someone's gonna help me, ain't nobody like that. I ain't gonna wait, that's all fact, give me one shot and I'll never get the throne back. I'm sick of being cautious, I'ma go cause some pain, can't stop this. I'ma steal everybody's lane, call it shoplift. Sick of hearing everyone complain when they thoughtless. Taste the pain, it's like candy canes. It makes me go change into a better frame, into a better name. Society's insane, we all live for fame, yeah. Cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad, I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium packed. Baby, I'm bad, baby, I'm bad.
แล้วแขนก็หักข้างนึงโอ้ เข้าให้มันสวยๆหน่อยก็ไม่ได้พิการเข้าอีก โอ้ย พออีที่เล่นดีๆกับดันพิการ
Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad. Do it no cap. Only got one, so you better go live it up. Cash in the bag, stadium.